สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์สุขใส สดใส สดใสกว่าเมื่อวาน เพราะว่าแดดลงเต็มๆ เราก็ได้ ชาร์จโซลาร์เซลล์เต็มที่เลย เอ๊ะพ่อค้าหายไปไหนนะ อ้าวพ่อค้า อยู่นี่เองเหรอ งานยุ่งเหรอคะ
ครับงานเยอะมาก
<laughs> พักผ่อนจ้ะ
เรือต้องพักผ่อน
พักผ่อนให้สบาย
พักผ่อน หมอสบายอ่ะ แต่ผมไม่ลง หมอตามไม่อยากเลย
ทำไมอะคะ
รู้ตาย
บาริสต้า อืมลูกค้าอยู่ข้างในเต็มเลยลูกค้า โชคดี ค่ะ
เอาไข่ด้วยพี่ อะไรพูดเรื่องอะไรเนี่ย
อเมริกาโน่น้ำส้ม ทำแค่ออนเดียวเท่าไหร่
อ๋อทำ ทำเท่ากับอเมริกาโน่เลยสี่นิดนิดสี่จุดสอง
แต่เอาแค่ออนเดียวนี่
ก็รู้ไง อ๋อออนเดียวเหรอ
ใช่ก็ทำแค่ออนเดียว
แล้วก็ ใส่น้ำสองออนนิดนิด สองจุดสามอะไรเงี้ยอเมริกาโน่น้ำส้มใช่ไหม ครับครับผมวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้นะเมื่อเช้ามาคนเยอะนะ แต่ด้วยอากาศที่มันดูครึ้มๆเนี่ยคนก็เลยแห่รีบกลับบ้านกันเลยไม่ได้มาซื้อกาแฟ ก็เลย คนซื้อน้อยเลยวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็นายพอได้ยอดอยู่ใช่ไหมเท่าไหร่นะสัก แสนกว่าเลยไหมตอนนี้เกือบสองแสนได้ไหม
ยังไม่ถึงห้าพันล้านเลย
เออไม่ถึงห้าพันล้านเลยใช่วุ้นน่าจะยังไม่ถึงแหละ อ่า นี่ร้านเรามาจอดตรงนี้ กะว่าจะชาร์จแบตเนี่ยเอาแบตจอดตรงนู้นจะได้ชาร์จเปล่าวันนี้วันนี้ ไอเมียผมก็ทำเมกาโน่ล้างหม้อด้วยหม้อบึ้มเลย โอเค นี่แบตได้เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์โห แสงแดดน้อยนิด เต็มมากวันนี้ โอเค ก็วันอาทิตย์นี้เบาๆวันอาทิตย์เบาๆไอ้กลับบ้านเร็วไปอยู่กับลูก เสียดายไม่มีจักรยานนะโหเมื่อวานไปดูราคาเท่าไหร่นะ แล้วโอ้โหเลยเหรอ เออจะรวยยังไง เออเอาขยะมาขายนะไม่ได้เอาของดีมาขายด้วย โอเคโอเค จบกันไป แม่ไปยี่นั่งดีเหรอคะ ยกไปเลยยกวางพื้นเลยเออเออเออ ใช้หัวหน่อยทีหลังก็ใช้หัวใช้มือทำไมบอกใช้หัว เอา เฮ้ยน้ำเย็นพี่เพิ่งเทมานั้นอ่ะ พี่น้ำเย็นจากติกมาเลยนะใหม่ๆนะ